สวัสดีค่ะ พบกับโบสาวบ้านสวนจากช่องพรรณไม้สไตล์ b bow ค่ะ คลิปนี้มีไม้ดอกแดงมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้วค่ะ สำหรับไม้ต้นนี้ก็มีชื่อว่าดอกแดงพันทิพย์นะคะ แดงพันทิพย์เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง ต้นเป็นเหลี่ยม สีน้ำตาลอ่อน มีความสูงได้ประมาณ 2-3 เมตร ลักษณะใบก็จะเป็นใบเดี่ยวออกตรงข้ามกันเป็นรูปไข่ จะมีความกว้างของแผ่นใบประมาณ 7-13 เซนติเมตร ลำต้นจะเห็นข้อได้ชัดเจน นี่ก็คือลักษณะกิ่งของต้นแดงพันทิพย์นะคะ ลักษณะปลายใบของแดงพันทิพย์ก็จะมีปลายใบแหลมนะคะ โคนใบสอบ ขอบใบเป็นคลื่นเล็กน้อย นี่ก็คือดอกของแดงพันทิพย์นะคะ ช่วงนี้ก็กำลังออกดอกเต็มเลยค่ะ แผ่นใบของแดงพันทิพย์ก็จะมีลักษณะสีเขียวนะคะ เป็นมันแล้วก็โค้งงอลงพื้นดินค่ะ แดงพันทิพย์เองก็เป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะ ตั้งแต่ครึ่งวันหรือเต็มวันได้นะคะ เหมือนกับต้นนี้ก็จะปลูกไว้กลางแดดเลยค่ะ ติดกับถนนเลยนะคะ ส่วนลักษณะดอกของแดงพันทิพย์ก็จะออกเป็นช่อกระจะที่ปลายยอดค่ะ นี่ค่ะกำลังออกสวยเลยค่ะ จะชูช่อสูงประมาณ 20-22 เซนติเมตรนะคะ แต่ละช่อก็จะมีใบประดับสีแดงค่ะ เหมือนที่เราเห็นตัวนี้ก็คือใบประดับนะคะ ส่วนดอกย่อยจะเป็นสีเขียวขาวค่ะ ซึ่งอยู่ด้านในค่ะ กลีบดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอดยาว แล้วก็สามารถทยอยบานได้นานหลายวันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนช่วงเวลาออกดอกก็คือเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ นี่คือลักษณะดอกนะคะ สีขาวอันนี้นะคะ เมื่อดอกบานไปแล้วก็จะมีผลนะคะ ออกเป็นฝักแบนคล้ายกับรูปไวโอลินนะคะ แล้วก็จะเป็นปลายแหลมนะคะ เมื่อแก่สามารถแตกออกได้ ภายในก็จะมีเมล็ดแบนๆสีดำ นี่เป็นช่อสวยเลยนะคะสำหรับดอกแดงพันทิพย์นะคะ แดงพันทิพย์ก็ชอบดินร่วนนะคะ ระบายน้ำได้ดีนะคะ ให้น้ำปานกลางได้ค่ะ เมื่อปลูกก็ควรหมั่นตัดแต่งทรงพุ่มนะคะ เพื่อให้เขาได้แตกกอแตกพุ่มได้สวยๆค่ะ ส่วนการขยายพันธุ์เราจะใช้วิธีการปักชำนะคะ เพราะสามารถปักชำได้ง่าย แล้วก็สามารถแตกกอแตกพุ่มได้ไวนะคะสำหรับแดงพันทิพย์นะคะ ถ้าใครสนใจจะปลูกก็จัดได้นะคะ ไม้ดอกแดงสวยๆเลยค่ะ ดอกแดงพันทิพย์เป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในเวเนซุเอลานะคะ แล้วก็มีหม่อมราชวงศ์พันทิพย์บริพัตรเป็นผู้นำเข้ามาปลูกในเมืองไทยเป็นคนแรกนะคะ ก็เลยน่าจะเป็นที่มาของชื่อแดงพันทิพย์นั่นเองค่ะ